ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด blank gun กระบอกนี้น้องชายอยู่สมุทรสาครเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของโซลกิ เก้าหนึ่งสี่ สีเงินด้านออโต้นะครับ รุ่นนี้ยิงมันมากขอบอกนะฮะ ตัวปืนราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แถมกระสุน สิบ นัดนะครับผม นี่นะ blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธนะฮะ กระสุนเข้ายิงและมีแต่เสียงกับแสงเท่านั้นเอง ด้านในมีแกนเหล็กขวางกั้นตลอดแนวนะครับ รุ่นนี้ยิงมันมากอย่างที่แจ้ง จังหวะไกลมีจังหวะ half ด้วยนะครับนี่คือ half cock นะครับ half cock ก็ จะไม่ชิดโครงปืนนะครับ ไม่ชิดนี่นะ เป็นระบบความปลอดภัยเนาะ double single ก็ขึ้นลำหรือง้างนก นี่นะครับ ระบบ safe อยู่ตรงนี้ครับ ตรง S นี่นะ เข้า safe ได้ เหนี่ยวไกได้แต่นกไม่สับนะครับปลด safe ลงมาหนึ่งคลิก ตรง F ก็คือยิงกึ่งอัตโนมัติ บิดขึ้นสุด เลย S มาหน่อย กดไกแช่เป็นการยิง full auto ครับ ชอบ add ไลน์มาซื้อได้ครับไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ ที่ร้านมี blank gun อยู่หลายรุ่นนะ รุ่นนี้ก็มีแม็กสำรองจำหน่ายด้วยนะครับแม็กสั้นเนาะ ตัวนี้บรรจุได้ สิบสี่ นัด ตัวแม็กสั้นก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท โอเคครับ